อ๋อเพิ่งจบไปนะครับสาวออฟฟิศสองพัน ปีนะครับ แล้วก็จะมีต่อเนื่องเลยก็คือ สี่สิบหก Day ฉันจะพังงานวิวาห์นะครับผมแล้วก็เดี๋ยว Not Me ครับเล่นกับกัน
ครับของกันนะครับก็เป็นสงครามดอกไม้นะครับที่กำลังถ่ายอยู่ครับแล้วก็เร็วๆนี้จะเปิดกล้อง Not Me ครับที่เล่นกับปะปีนะครับก็ฝากด้วยครับ
อืม
ได้กลับมาร่วมงานกันอีกครั้งหนึ่งเป็นยังไงบ้าง
ก็ตื่นเต้นครับไม่ได้เจอกันมาในกองละครนี้ก็สามปีได้แล้วมั้งเต็มๆที่ไม่ได้ถ่ายร่วมกันครับแล้วก็อยากอยากเอออยากทำให้ดีที่สุดครับแล้วก็หวังว่ามันจะดีขึ้นมากกว่าเดิมอืม
ครับก็ก็เจอปะปีก็เจอเหมือนเจอคนที่คุ้นเคยอะไรเงี้ยครับแต่ว่าครั้งนี้ก็รู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่ต่างจากพวกเราสองคนมากในเรื่อง Not Me อะไรเงี้ยก็จะพยายามทำให้เต็มที่ที่สุดเพื่อแบบว่าให้แบบแฟนๆที่แบบคิดถึงเราดูแล้วก็หายคิดถึงกันไปเลยแล้วก็เป็นอีกมุมหนึ่งของกันแล้วก็ปะปีด้วยที่จะได้เห็นกัน
อืม อืม ใช่
อย่างก่อนหน้านี้ในช่วงสถานการณ์โควิดเป็นยังไงบ้างคะแต่ละคน
ก็อยู่บ้านครับไม่ได้ออกไปไหนเลยก็ถ้าเขาบอกให้อยู่บ้านเราก็ต้องอยู่บ้านแล้วก็เออไม่ได้ทำอะไรเราก็ไลฟ์ครับเออคิดถึงแฟนคลับเราก็ไลฟ์แล้วก็ไปเม้นตอบบ้างอะไรบ้างแล้วก็ยังมีทำอาหารบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับใช้เวลาว่างให้มันเป็นประโยชน์
ของกันก็อยู่บ้านครับแล้วก็มีแบบว่าช่วงที่เขาบอกให้เดินห้างได้แล้วก็ออกไปเดินห้างบ้างแล้วกลับมาบ้านดูหนังแล้วก็ สั่งของมากินที่บ้านครับก็อย่างเงี้ยครับ <laughs> มีแค่นี้
อืม
กันว่าตอนนี้ก็เริ่มชินแล้วนะแบบไปไหนมาไหนก็ใส่หน้ากากอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าก็กำจัดคนเวลาไปถ่ายกองถ่ายอะไรเงี้ยกันว่าเราก็เริ่มชินแล้วอ่ะอืมก็ถือว่าไม่ลำบาก
อืม อืม อืมก็เหมือนแบบว่าเราใช้ชีวิตอยู่กับมันมาแบบหกเดือนเจ็ดเดือนถึงจะปีหนึ่งแล้วอะไรเงี้ยก็ต้องชินมากกว่าเพราะว่าเราก็เหมือนแบบต้องดูแลตัวเองแหละถ้าทุกอย่างมันยังไม่หายเป็นปกติเราก็ต้องทำให้ดีที่สุด
อืม
save ตัวเองที่สุดเพื่อไม่ให้ตัวเองแบบเป็นตัวแพร่หรือว่าเป็นอะไรแบบเนี้ยครับผม
อืม อืม
ช่วงนี้มีวิธีการดูแลสุขภาพของตัวเองยังไงบ้างทั้งฝุ่นเอ่ยทั้งโควิดเอ่ยทั้งอะไรอย่างเงี้ย
ก็ดูแลสุขภาพบอกว่าตอนนี้ก็ดูแลตัวเองครับนอนเยอะๆกินน้ำเยอะๆอะไรเงี้ยแล้วก็ อืมประมาณนี้ครับ
อืมผมก็ พักผ่อนเยอะๆครับแล้วก็ทำงานเสร็จเนี่ยก็รีบกลับบ้านอะไรเงี้ยแล้วก็ช่วงนี้ก็มีออกกำลังกายด้วยครับก็เลยแบบเออมีเวลาพักผ่อน
อ่ะสุดท้ายนี้ค่ะฝากให้กำลังใจคนไทยผ่านวิกฤตโควิดแล้วก็สวัสดีสงกรานต์อวยพรแฟนๆไปเลย
ครับก็เออเป็นกำลังใจให้นะครับให้ทุกๆคนเลยนะครับผ่านวิกฤตโควิดไปให้ได้นะครับเชื่อว่ายังไงเราพวกเราผ่านกันได้แน่นอนครับ
ครับผมก็สู้ๆนะครับสำหรับคนที่กำลังท้อหรือเหนื่อยอะไรอยู่แบบเนี้ยผมก็เออไม่รู้จะให้กำลังใจยังไงแต่อยากให้ทุกคนแบบสู้ต่อไปแล้วกันนะครับผมเพราะว่าเอ่อด้วยสถานการณ์แบบนี้มันทำให้ทุกคนเครียดนะครับพยายามแบบอย่าเครียดแล้วก็เออเขาเรียกว่าอะไรอะ มีความสุขไปด้วยกันดีกว่าครับ
อืม